สวัสดีครับก็ใกล้ปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนก็ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขกันนะครับก็ จากตอนนี้ไปถึงปีใหม่ก็ร่ำรวยกันมีความสุขทุกคนเลยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยทุกอย่างนะฮะขอบคุณครับก็ตอนนี้ก็ฝาก กีตาร์แบรนด์ TEE ด้วยนะ <laughs> ของเราก็จำหน่ายไป1ตัวนะฮะสองตัวแล้วกันนะอีกตัวหนึ่งก็ลูกค้าซื้อที่บ้านเนาะเป็นทรงเทเลนะฮะแล้วก็สวยงามสีม่วงม่วงน้ำเงินแล้วนี่เมื่อวานก็มันก่อนก็ส่งไปเป็นไม้พยูนนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าจากเมืองกาญด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทรงเลสพอลกิบสันนะฮะ สไตล์น้อยนี่จะเป็นสีเขียวลายมังกรนะฮะของเราทำนี่ติ๊กเกอร์มังกรจะไหลลื่นฮะเล่นง่ายไม่มีหลุดออกง่ายติดดังถาวรแล้วก็เป็นยี่ห้อ TEE T แบรนด์ TEE ก็สวยงามนะครับผม <laughs> กีตาร์ก็ทำให้เข้ากันนะสีเขียวเนาะจะไม่มีที่ไหนนะฮะที่นี่เดียวจะเป็น เลสพอลก็คือ humbucking นะฮะหน้าหลัง 4 track ก็ slash ข้างบนเนาะ นะครับนี่ track หน้านะครับ track กลาง slash นะฮะ อันนี้ track กลางหา track ท้ายนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นมี volume นะฮะมา track หน้า track หลังแล้วก็มีโทนนะฮะก็เป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับผมครับเอาไปเล่นออกงานได้นะครับโปรโมชั่นเราก็บอกราคาไปเลยครับก็เพียง 6,900 บาทไม่แพงเลยนะครับผมก็คุ้มค่าแล้วมีโปรโมชั่นแถมกระเป๋าอย่างหนาแล้วก็มีสายแจ็คสายพายที่แถมให้กับกีตาร์ที่เราส่งไปเนาะคือถ้าไม้พยุงนะฮะก็คือเรามีสายสะพายแล้วก็มี pick เสียบ pick นะฮะนี่แจ็คไร้สายที่เล่นนี่ถือว่าคุ้มค่าเล่นได้ออกงานได้แล้วครับเราแจกฟรีครับคืนกำไรลูกค้าครับ <laughs> ก็เลยไปลีลานิดหน่อยครับก็ฝากบทเพลงใหม่นะครับล่าสุดแต่งเพลงทุกวันทำไมถึงแต่งเพลงทุกวันก็อยู่ในเนื้อหาของเพลงนะครับผมสโลมาตอนแรกก็คือประมาณนี้ แต่งเพลงแต่งเพลงทุกวันทำไมฉันถึงแต่งเพลงได้ทุกวัน เพราะวันวันมีเวลาว่างหัวใจไม่ หมดฝัน ไม่ใช่คิดจะแต่งเพลงก็แต่งเลยไม่ค่อยคิดค่อยฝันค่อยจินตนาการบทเพลงนี้คงมีความราวมีความเหงามีรอยยิ้มกันไป <laughs> ส่วนใหญ่ก็ จะร้องเพลงสดนะไงก็เป็นการทำเพลงออกมาให้ไปเอา ท่านพี่ๆน้องก็ไปเล่นได้นะฮะคือสนุกสนุกก็เพลงเราไม่มีลิขสิทธิ์แล้วครับเอาไปเลยฮะแล้วก็เล่นคอร์ดก็คีย์นี่ในคีย์ G นะฮะเขาเรียกว่า G เนาะซอนฮะ G ซอนก็คือจริงๆผมเล่นแต่เพราะว่าผมปรับ <laughs> จะยุ่งยากหน่อยนะครับ G แล้วก็ B นะครับผม แล้วก็ E minor แล้วก็ C แค่นี้ครับกลุ่มคอร์ดลองไปแกะดูครับถ้าโซโล่ตอนท้ายก็ไม่ยากครับคือเล่นอย่างเงี้ย แค่นี้ฮะมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก <laughs> เป็นเพลงสั้นแต่จังหวะมันสนุกก็ไงก็ฝากด้วยนะครับ กีตาร์แบรนด์TEEเราก็จะผลิตตั้งแต่ก็เริ่มมาผลิตมาเนาะก็ได้ก็ประมาณก็หลายหลายรุ่นหลายแบบนะเดี๋ยวเราจะผลิตต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีกีตาร์โปร่งเข้ามานะครับแล้วก็มีอาจจะเป็นพิณโปร่งพิณไฟฟ้าอะไรซึ่งอะไรเราจะทำหมดนะฮะก็เป็นแบรนด์ของเราก็จากคนภาคเหนือนะก็ฝากด้วยนะครับก็
Oh, wow.
เป็นสินค้าที่ก็เป็นสินค้าที่คนไทยผลิตเองแล้วก็คนเหนือทำเองแล้วก็เราตั้งใจทำนะฮะในคุณภาพในราคาที่เหมาะสมของแต่ละรุ่นแต่ละอุปกรณ์อะไรเนาะก็คือเราไม่ได้ว่าอยากไปขายแบบอะไรแพงมากมายนะฮะแต่ไงก็ช่วยอุดหนุนครับเราส่งจริงตามคลิปนะฮะเราก็แพ็คอย่างดีนะฮะขนส่งอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็แพ็คไปนะฮะก็ได้ลูกค้าก็ได้สินค้าตามแน่นอนครับคือไม่ได้ว่าคือความหมายว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แถวนี้รู้สึกจะหายไป <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่มีแน่นอนครับโอเคนะครับผมไงฝากด้วยฮะ ร้านพะเยามิวสิกกีตาร์แบรนด์TEEนะครับสวัสดีครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อัปเดตทุกวันนะครับ
แต่งเพลงแต่งเพลงทุกวัน